สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวสไลม์นะคะสองกระปุกนี้เลยนะ
ใช่ครับ ผมต้องดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้า
มีกระปุกนี้ด้วยแล้วก็
เพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงตระกูล และไม่ทำให้เสื่อมเสียไปถึงท่านพ่อของคุณหญิงแม่ได้ครับ
กระปุกอันนี้ ด้วยนะคะสองสีเลย ก็อันนี้จะเป็นสีชมพูออกมิ้วมิ้ว
ถ่ายรูปกันหน่อยเลยลูก
ส้มส้มแบบ
โอเคค่ะแม่
ส้ม orange ไปเลยแต่ว่า
สวัสดีเข้ามาอีกนิดนึงลูก
สีจริงค่อนข้างเพี้ยนจากสีในกล้องมากๆ
มาก
จากในโทรศัพท์สิ โอเคเราไปดูกันเลย ค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็คือ มันจะถ่ายยังไงคือแบบแล้วที่ตั้งโทรศัพท์มันค่อนข้างที่จะ มันมา
เอสเปรสโซ่นี่
มันก็ต้องถ่ายแบบนี้
ตำแหน่งแรกทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
ก็เราก็ลองมายืดกันเลยนะ
ตำแหน่งที่สองลงมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อะ
จริงๆมันยืดได้ยาวมากเลยนะ แต่คือแบบ มันมองไม่เห็นจริงๆโอเค สั่นนะเนี่ยสั่นสั่นสั่น สั่น ไอ้เหี้ย ที่ตั้งโทรศัพท์ฉันออกไป มันก็จะประมาณนี้นะ สีในกล้องแตกต่างจริงๆ
ไปให้พ้นทางลูกสาวฉันได้ละ เห็นธุรกิจกับการสนิทสนมรักใคร่กันดีแล้ว
เปิดได้มามากนะคะ ตัวนี้เป็นสีใสนะ แต่ว่า
ยังหน้าด้านหน้าทนอีกเหรอ
มันยังไม่ใส
หย่ากับลูกสาวฉันสักที
ก็เพิ่งทำเสร็จ มาฟังอีกสักรอบ อุ้ย โน่ กลัวติดเลนมาก
อาบน้ำไปเพ
โอเค เราไปดูอีกอันนึงกันก็อันนี้นะคะจะเป็นชมพูนะ ก็มาดูกันเลยนะ คือแบบ ลำบากสุดๆ
อาบน้ำได้แล้วไป
บางนะ อุ้ย ไอ้ขอป้องกันนั่ง รีบเปิดสไลม์แล้ว เปิดโทรทัศน์อยู่นะก็คือ ประมาณว่าถ่ายในห้อง แล้วเปิดโทรทัศน์ไว้ อันนี้จะเป็นสีขุ่นนะคะ เป็นสีออกชมพูมิ้วมิ้ว ในอ้อมเป็นสีในกล้องเป็นสีออกครีมครีมนะ ครีมครีมนิดนึงปะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน
ก็ ประมาณนี้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
ลาไปก่อนบ๊ายบาย